นะครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ นะครับ มีรถมาครับผมเห็นแสงไฟนะครับ ปุ๊บเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วผมนับครับ1 2 3ครับขอเขาขึ้นมาครับถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วเปลี่ยนเลนไม่ได้นะต้องระวังครับ นะครับ สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูการแซงครับเป็นช่วงการแซงช่วงกลางคืนนะครับคือมีเพื่อนๆนะครับหลังไมค์ถามมาว่าพี่ตั้มครับ เวลาผมแซงรถช่วงกลางคืนเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะกะระยะยังไงดูแสงรถอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูวิธีการแซงช่วงกลางคืนนะครับการเปลี่ยนเลนนะครับเราจะดูยังไงเราจะกะระยะยังไงพร้อมเทคนิคการแซงด้วยครับ ไปดูกันครับแต่ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันครับ ครับผมสำหรับการแซงนะครับ การแซงการเปลี่ยนเลนตอนกลางคืนนะครับ วิธีที่เราจะแซงได้นะครับ โดยปลอดภัยนะครับวิธีการมองกระจกมองข้าง คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับ นะครับเรามาดูกันเลยครับนะครับ สำหรับการมองกระจกมองข้างนะครับเวลาเรามองกระจกมองข้างเราจะเห็นแสงไฟนะครับ ถ้าเราเห็นแสงไฟใกล้เข้ามาแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าเราเปลี่ยนเลนไปไม่ได้นะครับเราแซงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าโล่งๆแบบนี้ครับ โล่งๆแบบนี้แสงไฟไม่มีแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเลนได้นะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับ เบี่ยงเลนออกมานะครับค่อยๆเบี่ยงเลนออกมานะครับ เมื่อเบี่ยงเลนออกมาอยู่ในเลนเรียบร้อยแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปครับ แบบนี้ครับนี่คือ การมองกระจกมองข้างเพื่อให้เรารู้ว่า ด้านหลังมีรถมาไหมนะครับโดยการที่เราดูแสงไฟนะครับ บางทีตอนกลางคืนเนี่ย มันไม่เหมือนตอนกลางวันครับเรามองกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ เวลาเรามองเนี่ยนะครับ กระจกมองข้างเราตอนกลางวันเนี่ย เราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ตอนกลางคืนเนี่ย มันมองไม่ค่อยเห็นหรอกครับเพราะว่าบางถนนบางที่มันก็ไม่มีไฟ ส่องถนนนะ เราก็อาศัยการมองกระจกมองข้างนี่แหละครับ ถ้าจะให้ดีนะครับเพื่อนๆครับ ลองดูกระจกมองหลังด้วยนะก่อนที่เราจะแซงนะครับถ้าเราดูกระจกมองหลังด้วยปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ แซงในการเปลี่ยนเลนได้อย่าง ดีมากขึ้นนะครับ เวลาที่เราขับรถนะครับ จังหวะที่เราจะแซง ตอนกลางคืนนะผมย้ำว่าตอนกลางคืนคลิปนี้จะเป็นการแซงการเปลี่ยนเลนตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถเป็นแล้วคล่องแล้วแต่ว่ายังไม่เคยขับรถตอนกลางคืนนะครับเพิ่งขับรถครั้งแรกก็ลองดูคลิปนี้เป็นแนวทางนะครับอย่างด้านหน้านะครับผมจะแซงรถ คันด้านหน้านะครับด้านหน้ามีอยู่1คันนะครับ ผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหมไม่มีครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ เปลี่ยนเลนออกมาครับนะครับเมื่อเปลี่ยนเลนออกมาแล้วปุ๊บผมมองด้านหน้านะครับ มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นหน้ารถเต็มคันเห็นไฟหน้ารถเต็มคันนะผมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วเบี่ยงเลนเข้ามาครับ เมื่อเข้ามาอยู่ในเลนแล้วผมก็ปิดไฟเลี้ยวครับ นะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลากลางวันเนี่ยเราเห็นหน้ารถเต็มคันเราก็รู้แล้วใช่ไหมครับว่า อันนี้กลับเข้าไปในเลนได้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นกลางคืนล่ะนะครับเราก็ดูให้เห็นไฟนะครับ ไฟ ให้เราเห็นไฟหน้านะครับทั้งสองดวงนะของรถที่เราแซงมานะครับถ้าเราเห็นไฟหน้าทั้งสองดวงก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเราสามารถกลับเข้ามาอยู่ในเลนของเราได้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราจะแซงนะครับทีนี้สมมุตินะผมจะแซงขวานะครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ นะครับ มีรถมาครับผมเห็นแสงไฟนะครับ ปุ๊บเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วผมนับครับ1 2 3ครับขอเขาขึ้นมาครับถ้าขึ้นมาแบบนี้แล้วเปลี่ยนเลนไม่ได้นะต้องระวังครับ นะครับนี่คือวิธีการกะระยะเลยนะครับแล้วเรามองด้านหลังอีกทีนึงครับว่ามีรถตามมาไหมไม่มีครับพี่ตั้มครับด้านหลังนี้ได้ครับ ดังนั้นนะครับผมจะแซงด้านหน้านะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ ไม่มีรถมานะครับผมเบี่ยงเลนออกมาครับ เบี่ยงเลนออกมาอยู่ในเลนแล้วผมปิดไฟเลี้ยวครับ นะครับแบบนี้ครับทีนี้นะครับผมจะแซงรถพี่ใหญ่ครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นไฟหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วเบี่ยงเข้ามาครับ เราก็จะเข้ามาอยู่ในเลนเหมือนเดิมนะครับโดยที่แซงอย่างปลอดภัยนะครับอย่างมั่นใจด้วยนะครับ ทักษะในการแซงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมีนะครับอย่างการแซงเนี่ยนะครับ ผมย้ำเสมอว่าเวลาเราแซงเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยไม่ต้องกระชากไม่ต้องหมุนเร็วครับค่อยๆหมุนไปหมุนนิดเดียวเนี่ยรถมันมีความเร็วนะครับ หมุนนิดเดียวเนี่ยมันก็ไปแล้วนะครับ พี่ตั้มครับตอนนี้พี่ตั้มขับรถอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ครับนี่ตอนนี้ผมอยู่ที่ความเร็วนะประมาณ90ต้นๆนะครับ นี่ก็คือความเร็วที่ผมใช้ขับนะครับ เราขับไปก่อน เราก็ขับประมาณนี้ครับ90 100 110ประมาณนี้ครับเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ แต่คลิปนี้ ผมจะเน้นเรื่องการแซงการเปลี่ยนเลนตอนกลางคืนนะครับ ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆนะครับดูเป็นแนวทางนะครับด้านหน้านะครับ มีรถบัสอยู่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะครับด้านหน้ามีรถบัสนะครับเดี๋ยวผม ขอเปลี่ยนเลนก่อนปึ๊บนะครับด้านหน้ามีรถบัสนะครับผมจะแซงนะครับผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมานะ มีรถมาปุ๊บผมยังไม่ออกไปครับผมรอไปก่อนนะครับผมมองซ้ำอีกทีนึงมีรถตามมาไหม มีรถตามมานะ มีรถตามมาครับผมแต่มันก็อยู่ไกลนะจริงๆมันก็อยู่ไกลนะครับแต่ว่าพี่ใหญ่รถบัสเนี่ยเขาเข้าเลนไปแล้วก็ไม่เป็นไรเราก็วิ่งปกติไม่ต้องแซงไม่ต้องเปลี่ยนเลนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆดูเห็นไหมครับ ดูจากกระจกมองหลังนะเห็นไหมครับมีรถตามมาด้านหลังหนึ่งคันนะครับนี่ครับเขาวิ่งมาแล้ว นะครับ ทีนี้เอาไปมาเลนเรากลายเป็นเลนขวาสุดนะครับทีนี้ผมจะเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนซ้ายนะครับมองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถไหมไม่มีครับผมเปิดไฟเลี้ยวนะ เปิดไฟเลี้ยวแล้วเบี่ยงเลนเข้ามาครับ เมื่ออยู่ในเลนแล้วเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ขับตรงไปครับนะดูนะครับเขาขึ้นมานะครับเนี่ยถ้า เราดูกระจกมองข้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเขาขึ้นมานะครับ ถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆแบบนี้นะครับเราอย่าเพิ่งออกไปนะเราอย่าเพิ่งแซงนะครับเราขับตรงไปก่อนให้เขาพ้นมานะครับ เราก็ค่อยแซงออกไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ตั้มครับเวลาเราจะแซงเนี่ยเราดูรถยังไงนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเมื่อเราต้องการจะแซงเราจะดูรถยังไงสังเกตยังไงให้แซงออกไปแล้วพ้นและปลอดภัยและชัวร์ที่สุดนะครับมาดูกันครับ นะครับด้านหน้านะครับผมจะแซง พี่ใหญ่นะครับ ผมมองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหม นะครับ ไม่มีรถมาเลยนะครับ ไม่มีรถมาผมเปิดไฟเลี้ยวขวาครับ นะครับแล้วแซงขึ้นมาครับ เบี่ยงเลนขึ้นมาปุ๊บแบบนี้ครับ วิธีการแซงนะครับ เมื่อเราแซงเสร็จแล้วนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับ เห็นไฟหน้านะครับสองดวงปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ แล้วเบี่ยงเลนเข้ามาครับ เข้ามาอยู่ในเลนนะแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวครับแบบนี้ครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับจะเปลี่ยนเลนนะครับจะแซงนะครับดูกระจกมองข้างดีๆครับนะครับ ฝึกมองครับเนี่ยครับถ้าวิ่งมาแบบใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแบบนี้นะครับเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะครับอย่าเพิ่งออกไปนะครับให้เขาไปก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อกี้ผมบอกว่าเราจะดูยังไงเวลาเราจะแซงเราจะเปลี่ยนเลนนะครับ เวลาเพื่อนๆดูนะครับดูแล้ว ก็ต้องดูว่าคันที่เราดูเนี่ย ที่วิ่งมาเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านข้างเนี่ย นะครับ มีมากี่คันนะครับเราต้องดูให้ดีถ้ามีมาหนึ่งคันแล้วก็ดูด้านหลังว่ามีรถตามมาไหมนะครับดูคันที่2คันที่3ไปเลยนะครับ ดูว่าถ้ามีตามมาระยะห่างในการแซงออกไปได้ไหมถ้าเขาจี้ๆกันมาทิ้งระยะห่างเราอย่าเพิ่งออกไปครับรอให้ชุดนี้เขาพ้นไปก่อนแล้วเราค่อยหาจังหวะแซงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูว่า เราจะดูยังไง ทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับ เวลาที่เราจะแซงนะครับเรามองกระจกมองข้างนะครับ เราดูนะครับว่าแสงไฟนะครับที่วิ่งตามมาเนี่ยนะครับ มันวิ่งตามมา กี่สายกี่ขบวนนะครับวิ่งตามมาเยอะไหมนะครับเราดูดีๆครับดูคันแรกปุ๊บก็ต้องมองไปด้านหลังด้วยว่ารถที่วิ่งตามมามีกี่คันนะครับถ้าเราดูแล้วว่าด้านหลังมีตามมาเราก็ต้องระวังดีๆนะหาจังหวะแซงดีๆครับเมื่อเรารู้แล้วว่าด้านหลังมีตามมาปุ๊บเราก็นับเลยนะครับว่าเราจะออกจังหวะไหนหาช่องว่างหาจุดห่างหาจุดแซงอะไรยังไงอย่างนี้นะเวลาที่เราเวลาเราจะแซงเราจะเปลี่ยนเลนนะครับเวลาเรามองเนี่ยมองดีๆนะครับ กลางคืนเนี่ยเราก็ต้องใช้การมองแสงไฟจากไฟหน้านั่นเองนะครับก็เผื่อนะครับมองกระจกมองหลังด้วยนะครับมองกระจกมองหลังด้วยนะว่า มันชัวร์จริงๆไหมนะครับว่าไม่ใช่จักรยานหรือรถเก๋งหรือว่ารถใหญ่นะครับก็ดูดีๆนะเพราะว่าเวลาที่เรามองกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนนะครับเนี่ยมีรถมานะครับเราก็ต้องดูนะครับว่า คันที่วิ่งมาปุ๊บด้านหลังมีตามมาไหมนะครับด้านหลังมีตามมาไหมเราก็นั่ง ดูดีๆนะเวลามองก็คือมองด้านหน้านะครับสลับกับมองกระจกมองข้างนะครับมองสลับกันนะครับเพื่อให้มั่นใจว่า เราจะแซงหรือว่าเราเปลี่ยนเลนได้อย่างถูกต้องนะครับอย่างด้านข้างเนี่ยตอนนี้มีรถตามมา1คันนะครับเราก็ดูด้านหลังอีกทีนึงนะครับมีรถตามมาไหม ด้านหลังก็มีตามมาอีก1คันนะครับ เราก็ดูระยะห่าง ระยะห่างเขาใกล้ๆกันนะครับเราก็รอคันที่2นะครับ รอคันที่2ให้เขาไปก่อนนะคันแรกนะครับคันแรกไปแล้วนะครับ รอดูคันที่2ครับ หลังคันที่2มีไหมไม่มีครับไม่มีแล้วเปิดไฟเลี้ยวตามเลยนะครับเราก็เปิดไฟเลี้ยวครับแล้วเบี่ยงเลนออกมาครับตามมาได้เลยนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วเราก็ตามไปครับนะครับเราขับตามไปเสร็จแล้วนะครับเราจะกลับเข้าเลนกลางนะครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับนะครับเห็นไฟหน้านะครับ1ดวง2ดวงเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ แล้วเบี่ยงเลนเข้ามาครับเมื่ออยู่ในเลนแล้วนะครับเราก็ปิดไฟเลี้ยวครับ นะครับนี่ก็คือวิธีการในการแซงการเปลี่ยนเลนช่วงกลางคืนนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับใครดูแล้วนะครับโอ้พี่ตั้มเยี่ยมมากๆเลยครับแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อยรู้วิธีการแซงรู้วิธีการดูแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับวิธีการแซงนะครับสมมุติก่อนนะครับว่าเมื่อเราขับรถมาปุ๊บเราต้องการแซงด้านหน้านะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือมองกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อนว่ามีรถวิ่งอยู่ในเลนขวามาไหมมีรถที่มีความเร็วมาไหมนะครับเมื่อเพื่อนๆมองดูแล้วนะครับก็จะมี2กรณีกรณีแรกมีรถวิ่งมา กรณีที่2ไม่มีรถเลยนะครับเดี๋ยวผมขอพูดกรณีที่2ก่อนกรณีที่2เนี่ยเมื่อเรา <laughs> มองนะครับมองเสร็จแล้วปุ๊บเราเห็นว่าถนนมันโล่งเลยไม่มีแสงไฟนะครับแต่เราก็ต้องมองดีๆนะเผื่อมีมอเตอร์ไซค์เผื่อมีรถที่เขาไม่ได้เปิดไฟนะก็ต้องดูดีๆครับเมื่อเรามองเรามั่นใจแล้วว่า อีกอย่างหนึ่งที่เราจะเช็คได้ว่า มันไม่มีรถจริงๆเราก็มองกระจกมองหลังด้วยครับว่ากระจกมองหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวบอกเราว่าด้านหลังเนี่ยมันมีรถมาไหมมีรถที่อยู่ด้านหลังเราไหมหรือมีรถอยู่ที่เลนด้านข้างเราไหมนะครับเราก็จะได้รู้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาแซงนะครับอาจจะมีทางโค้งเล็กๆนะช่วงโค้งยาวๆนะครับถ้าเรามองกระจกมองข้างฝั่งขวาบางทีมันอาจจะมองเห็นได้ไม่ชัดเราก็ใช้กระจกมองหลังช่วยนะครับกระจกมองหลังจะเป็นตัวบอกว่า ด้านหลังเนี่ยมีรถมาจริงๆไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว confirm อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในการแซงช่วงกลางคืนนะครับเมื่อเรามั่นใจแล้วนะครับในเคสที่2นะเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าไม่มีรถมาปุ๊บเราก็เปลี่ยนเลนแล้วก็ขับตรงไปได้เลย เมื่อเราแซงเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับวิธีที่เราจะต้องกลับเข้าไปอยู่เลนเดิมนะครับเราขับเลยมาให้เรามีความรู้สึกว่าเราแซงมาแล้วปุ๊บแล้วเรามองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้าไฟ เห็นหน้าไฟอะไรครับพี่ตั้มครับเห็นไฟครับเห็นไฟหน้าครับขอโทษครับเห็นไฟหน้า2ดวงเต็มใบเราค่อยเปลี่ยนเลนเข้าไปครับถ้าเห็นไฟหน้าถ้าเห็นไฟหน้านะครับดวงแรกปุ๊บ เราเริ่มเบี่ยงมาแล้วเริ่มเบี่ยงมานิดนึงนะครับแล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราเห็นไฟหน้าดวงที่2ฝั่งด้านซ้ายสุดนะเราก็เบี่ยงเข้ามาอย่างเต็มเลนเลยเมื่อเข้ามาอยู่ในเลนเสร็จแล้วนะครับเราก็ปิดไฟเลี้ยวและขับตรงไปได้เลย นะครับนี่ก็คือวิธีการแซงแล้วก็การกลับเข้ามาอยู่ในเลนนะครับ ต่อมาข้อแรกครับพี่ตั้มจะวกไปวนมาทำไมจะไม่เอาสับข้อกันนะครับ <laughs> นะครับข้อแรกนะครับข้อแรก เวลาที่เราขับรถมาเรามองปุ๊บมีรถมานะครับสิ่งแรกที่เราดูนะครับก็คือมีไฟหน้ามาแล้วใช่ไหมครับ ต่อมาครับสิ่งต่อมาที่เราจะดูข้อที่2ก็คือเมื่อเราเห็นไฟหน้าของคันแรกแล้ว ไม่พอครับเพื่อนๆครับต้องดูด้านหลังไปด้วยว่ามีไฟหน้าของคันที่2ตามมาด้วยอีกไหมนะครับ ก็จะแบ่งอีกเป็น2กรณีกรณีแรกก็คือมีไฟหน้านะครับมีไฟของรถคันนี้คันเดียวซึ่งเมื่อคันนี้วิ่งผ่านไปปุ๊บเราก็เบี่ยงเลนเปิดไฟเลี้ยวตามไปได้เลย อันนี้ก็ง่ายหน่อยแต่ถ้ากรณีที่ เรามองแล้วนะครับว่ามีไฟหน้านะครับวิ่งตามมาปุ๊บ เรามองย้อนกลับไปด้านหลังอีกทีหนึ่งว่ามีรถตามมาไหมด้วยการสังเกตไฟหน้ารถนะครับถ้าเราดูแล้วว่ามันมี ไฟหน้ารถตามมาอีกทีหนึ่งเราก็รู้แล้วว่า เราจะออกไปไม่ได้แล้วเราต้องรอคันที่2ก่อนนะครับพอคันที่2เสร็จไม่พอครับเพื่อนๆครับเราก็ต้องดูอีกทีย้อนไปอีกทีว่าคันที่3มีไหมมีคันที่3คันที่4คันที่5ไหมถ้ามีเราก็รอก่อน ทำให้รถเราช้าลงไปเรื่อยๆ วิ่งตามคันหน้าไปก่อนให้เขาแซงกันไปหมดก่อน แซงไปหมดแล้วปุ๊บเราก็ดูว่า เราสามารถเปลี่ยนเลนออกไปช่วงไหนได้บ้างช่วงไหนที่มันขาดตอนนะครับเมื่อเราดูแล้วว่า คันนี้ชุดนี้พ้นไปแล้วปุ๊บ เราก็ดูซ้ำอีกทีนึงนะครับเหมือนเดิม step เดิมเลยดูกระจกมองหลังดูกระจกมองข้างนะครับว่ามีรถมาชัวร์ไหมถ้าไม่มีปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วก็ขับตามชุดแรกที่ออกไปได้เลยนี่ก็คือวิธีการแซงครับเมื่อแซงไปแล้วปุ๊บ เราดูเสร็จแล้วนะครับว่าเราแซงเสร็จแล้วเราจะกลับเข้าเลนฝั่งซ้ายเหมือนเดิม step เดิมเลยครับเพื่อนๆครับเราก็แค่ ขับรถให้เราเนี่ยดูด้านข้างแล้วเราเลยไปปุ๊บ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับเราขับมาปุ๊บนะเรา มองแวบประมาณ1วินะครับปุ๊บว่าเราผ่านเข้ามาแล้วปุ๊บเสร็จแล้วนะครับมองด้านหน้าก่อน มองด้านหน้าปุ๊บมองด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มองกระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับดูว่า เราเห็นไฟหน้าเขาหรือยังเห็นไฟหนึ่งดวงปุ๊บเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่อยๆเบี่ยงเลนมาพวงมาลัยหมุนนิดเดียวนะดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยผมหมุนนิดเดียวนะครับค่อยๆหมุนมาหมุนมาค่อยเบี่ยงเลนมานะครับ เมื่อเบี่ยงเลนมาแล้วปุ๊บเห็นไฟหน้าเต็มดวงปุ๊บเราก็ กลับเข้าไปอยู่กลางเลนเต็มคันแล้ว เราก็ปิดไฟเลี้ยวแล้วขับตรงไปได้เลย นี่ก็คือวิธีการแซงการเปลี่ยนเลนตอนกลางคืนนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครคนไหนที่ต้องขับรถกลางคืนทำงานกะกลางคืนแล้วไม่กล้าแซงไม่กล้าเปลี่ยนเลนลองไปฝึกดูครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับใครมีอะไรยังไงสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆมีปัญหาอะไรเพิ่มเติมอะไรยังไง ผมจะได้นำทำเป็นคลิปเข้ามาแก้ไข ผมก็จะได้ทำเป็นคลิปนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูในแนวทางในการแก้ไขนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนนิดเดียวครับ กดไลค์ด้านล่างให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการแซงนะครับช่วงกลางคืนนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยัง ขับรถนะครับช่วงกลางคืนเนี่ยไม่กล้าแซงยังไม่รู้ว่าจะต้องแซงยังไง ยังไม่รู้ว่าจะต้องกะระยะยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครคนไหนที่ยังไม่กล้าแซงที่ยังกะระยะไม่ถูก ดูตรงไหนกะยังไงคลิปนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้ผมก็มาทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ยังสับสนตรงส่วนไหนหรือว่าอยากแนะนำเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยนะ ผมอยากรู้ว่าเพื่อนๆคิดยังไงกับคลิปนี้บ้างนะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามานะครับกราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับ หน้าปกแบบนี้ครับเป็น Facebook กลุ่มที่ ผมสร้างขึ้นมาเป็นชุมชนนะครับ เป็นกลุ่มของเราสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ยังขับรถได้ไม่คล่อง ใครที่ยังถอยเข้าซองได้ไม่มั่นใจ <coughs> ใครที่ยังถอยเข้าซองได้ไม่มั่นใจนะครับ อยากรู้วิธีอยากรู้เทคนิคจอยเข้ามาและตั้งกระทู้สอบถามได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ไว้เจอกันใน Facebook Group นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ